สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวิถีบูรพา Channel มาแล้วนะครับ เมื่อนี้กะมา เผาถ่าน อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปก่อนนะกับพาพี่น้องเฮา มาเบิง การเผา ถ่านโดยถังสองร้อยลิตรแบบแนวตั้งนะครับแล้วก็ อีกคลิปหนึ่งที่ปล่อยไปบางเร็วๆนั่นก็สิเป็นคลิป พามาเก็บถ่านเบิ่งคุณภาพถ่านเนาะของครั้งแรกในชีวิตที่เผาถ่าน ก็กลายเป็นคนเอาถ่านอยู่บ่แม่นคนเอาขี้เถ้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สิพาพี่น้องเฮามาเจาะลึกนะครับในกระบวนการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับหลังจากนะครับเตาเนี่ยนะครับ มันติดแล้วนะครับ ภายในหน้าเตาเฮาเนี่ย ไฟนี่ก็บ่ได้เติมแล้วบ่ได้จุเข้าไปแล้วนะครับก็ทำการถอดออก แล้วบัดนี้ก็ทำการลีหน้าเตานะครับคือบังคับอากาศนะครับบ่ให้มัน เข้ามาหลายเกินไปนะครับคันอากาศเข้าหลายเกินไปการเผาไหม้ก็สิไหม้เร็วนะครับ ผลพลอยได้เฮาได้บัดนี้นะครับที่สิมาได้การเก็บน้ำส้มควันไม้ คันสิเผาจังซี่ก็ปล่อยถิ่มไปเลยนะครับ คันเฮาทำอุปกรณ์นี่ขึ้นมาครับมาเก็บน้ำส้มควันไม้ ถือว่าเฮาได้ของแถมมานะครับแต่ว่าของแถมนี่ ประโยชน์มากล้นนะครับ ย้อนหยังเอาไปใส่ในการเกษตรครับ ไปไล่แมลงนะครับหรือว่าเอาไป บำรุงพืชจังซี่ก็ได้หรือว่าเอาไปใส่ทางด้านสุขภาพเสริมความงาม อ่าโลชั่นอิหยังต่างๆสิได้หมดนะครับ อ่าซึ่งลิตรหนึ่งนี่ก็บ่แม่นถูกๆได้ครับที่เพิ่นขายๆกันอยู่นี่ลิตรละร้อยนะครับ บางเจ้านี่เตาหนึ่งนี่เพิ่นเก็บได้นี่โอ้ สี่ลิตรห้าลิตรเพิ่นเด้ซึ่งกระบวนการเก็บ ลังคนลังเจ้าเนาะลังปาด เพิ่นก็เก็บบ่คือกันนะครับ อย่างทั่วไปเนาะ เห็นเพิ่นนี่ ควันขึ้นจังซี่ คือบ่แม่นขึ้นจังซี่เด้ ควันดำๆตอนจุดเตาแรกๆเตาติดแล้วนี่ ปั๊บ เพิ่นเก็บเลยครับนับหนึ่งเลย นะครับ <laughs> ซึ่งวิธีที่สอง ก็รอจังซี่ละ ให้มันติดแล้วจังซี่ก็ยังมาเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ อีกวิธีที่สามไปเห็นนะครับคู่ปันโรงเรียนบ้านวังดินสอนะครับ การเก็บน้ำส้มควันไม้นี่เพิ่นสิบ่เก็บจังซี่เด้นะครับ อ่า เพิ่นสิบ่สุบลงไปโดยตรงนะครับ เพิ่นสิลอยไว้จังซี่แล้วก็หาไอ้ กะละมังหรือว่าอ่างบัวจังซี่ เอามาลอยเหนือนี่นะครับ ให้ควันเนี่ยมันปะทะขึ้นไป เข้าไปในนี่นะครับเราจังเก็บเอานั่นนะครับ อันนี้คือ การเก็บน้ำส้มควันไม้แบบได้คุณภาพที่สุดของเพิ่นสูตรของอาจารย์กิติเลิศล้ำนะครับปาจีนผู้เฒ่าเผาถ่าน อันนี้ไปฟังเพิ่นมาเว้ามันก็คือนะครับ เพิ่นว่าเผาเตาหนึ่งเก็บน้ำส้มควันไม้ที่ได้คุณภาพที่เป็นน้ำส้มควันไม้แท้ๆนั้น แทบสิบ่ถึงลิตรนะครับ ได้น้อยเดียวนะครับมันบ่ได้หลายนะครับ ที่ผู้ที่เพิ่นได้หลายๆนั่นหยังเก็บตั้งแต่ต้นจนจบครับ ผสมกันไปนะครับ อ่า เห็นน้ำเหลืองๆนั่นสิเข้าใจว่าเป็นน้ำส้มควันไม้เห็นบ่แม่นเด้นะครับ ช่วงตรงแรกเนี่ยความร้อนเนี่ย มันไปไล่ความชื้นในเนื้อไม้นะครับ แล้วมันสิออกมาเคยเห็นบ่ไม้สดเวลาเฮาเผาจังซี่มันสิมีน้ำดุดๆๆๆออกมาตรงปลาย นั่นล่ะนะครับคือมันเป็นน้ำ ความร้อนไปไล่น้ำออกมาจังซี่มันก็เป็นน้ำนะครับ มันบ่แม่นน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้นี่สิเก็บได้นี่ความร้อน ปากปล่องปากเตานี่ครับ ตามหลักวิชาการเพิ่นว่าต้องอยู่ที่ประมาณแปดสิบองศาเซลเซียสถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศาขึ้นไป ถึงจะเริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ นะครับ แล้วก็จังสิมีคุณภาพ เป็นน้ำส้มควันไม้ที่แท้จริง ช่วงแรกที่ออกมาจากฟืนจากถ่านนี่ เขาเรียกว่าสารทานะครับ สารทาในเนื้อไม้สารที่ก่อให้เกิดมะเร็งนะครับ นี่แหละที่เพิ่นว่าถ่านเป็นหยังเอาไปจี้ไปย่าง อ่าเพิ่นว่ามันคือเฮ็ดให้เกิดเป็น หยังล่ะ สารก่อมะเร็งจังซี่เนาะ ย้อนว่ากระบวนการเผา อุณหภูมิในเตา นี่ มันบ่ได้นะครับขันถ่านที่สิเป็นไบโอชาชาโคหยังสิ ซุมื้อนี้เอิ้นกันไปจังซั่นเอิ้นกันเป็นไบโอชาชาโคไปหมด คันเพิ่นว่าคันสิเป็นไบโอชาจริงๆซะแท้นี่ อุณหภูมิต้องควบคุมแบบ เป็นพันองศาครับอุณหภูมิในเตาเนี่ย ต้องรักษาให้ได้ ไปเบิ่งอาจารย์ปั่นอยู่โรงเรียนโอ้เพิ่นแน่นอนนะครับคันผู้ใดสนใจเรื่องเผาถ่านการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ให้ไปศึกษาได้เลยครับโรงเรียนโคกหนองนาโมเดลเนาะโรงเรียนบ้านวังนิสอตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขันได้ไหมไม่แล้วจังซี่เนาะให้ทำการทะลวงนะครับป้องนี่เอาเหล็กตอกตอกตอกนะครับให้ทะลุ ทะลุหมดเลยนะครับเสร็จแล้วครับให้ทำการ เจาะบากนะครับทอตรงนี้นะครับ ให้ห่างจากปากป้องตรงนี้นะครับประมาณจากสามสิบถึงห้าสิบเซน เราเจาะแล้วครับเพื่อที่ให้น้ำส้มควันไม้เนี่ย มันไหลออกตรงจุดนี้นะครับ ได้ปะ เอาผ้านี่ครับซุปน้ำนี่ มาพัน นะครับ พันให้แน่น อย่าสิให้ควันออกได้นะครับเพื่อเกิดการควบแน่น โอ้ จวดจาดจวดจาด นะครับ พันมัดไปแล้วครับ มัดให้แน่นนะครับ มัดนะครับปากปล่องตัวนี้ให้แน่นแล้วนะครับ ท่อเนี่ยนะครับ มันเป็นไม้แห้งนะครับ ความร้อนจากไอน้ำนะครับมันก็สิเดินทางผ่านในท่อนี่ไป นะครับ ระยะการเดินทางไปเนี่ยมันสิเกิดการควบแน่น ไอร้อนไอน้ำนี่ครับจากเนื้อไม้นี่จะไปเกาะ ในโพรงท่อนี่ แล้วมันก็สิจับโต แล้วก็สิกันโตลงเป็นน้ำ แล้วมันก็สิไหลมานะครับ มาลงที่ปากปล่องตัวนี้นะครับที่ทำการเจาะไว้นะครับตรงนี้นะครับ สำหรับผมนะครับก็สิเอาผ้านี่ครับซุปน้ำเนี่ย เอามาพัน เหนือปากปล่องตัวนี้ไว้นะครับ ปึ๊บนะครับ เพื่อให้ซอยนะครับ ฮ้อน ลอยขึ้นมาปะทะเย็นนะครับมันก็สิจับตัวกันลงไป ได้เร็วขึ้น นะครับ อ่า เปรียบเทียบก็คือ คล้ายๆ ฝนนะครับก้อนเมฆกับฝนอ่ะ ไอ้น้ำมันระเหยระเหิดขึ้นไปเนาะ ไปปะทะเย็นก้อนเมฆจับเป็นก้อนแล้วก็กั้นตัวลงกลายเป็นฝนตกลงสู่ พื้นดินเฮานะครับ การระบบมันก็คล้ายๆกันแบบนี้นะครับ กะ สิรอเบิ่งนะครับว่า สิได้น้ำส้มควันไม้ <laughs> เท่าใด หรือว่าสิได้ถ่านหลายปานใดได้เท่าหลายปานใดนะครับ อ่าซึ่งกะยังใหม่อยู่นะครับกะยังต้อง เรียนรู้อยู่นะครับในการเผาถ่าน อ่าต้องสังเกตต้องเรียนรู้นะครับฝึกเผาดูๆเดี๋ยวกะน่าจะจับจุดถูกนะครับนี่ครับเห็นบ่นี่ น้ำส้มควันไม้ครับเริ่มยดๆลงมาแล้วนะครับ กะทำเอา คู่ถังนะครับหรือว่า อันไหนก็ได้นะครับมาล่องนะครับไต่ตรงนี้นะครับ จะห้อยก็ได้หรือจะว่างไว้พุ่นก็ได้นะครับ นี่ครับ ที่เผาไปรอบแรกเนาะนี่ ได้แค่นี้ <laughs> เผาบ่เป็นเก็บบ่เป็นนะครับครั้งแรกได้น้ำส้มควันไม้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นว่าเตานี่นะครับ สิได้น้ำส้มควันไม้หลายปานใดเนาะ ก็ยังเบิ่งบ่ทันออกคือกันว่า เก็บน้ำส้มควันไม้ระยะนี้นี่ถือบ่นะครับฝากพี่น้องเข้าไปเท่านี้แหละครับ คลิปหน้าสิเป็นหยังก็รอติดตามกันแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้ยบ่ถือกติ
เอาตัวเนี้ยเฮ็ดทอตั้งหมดอีกตัวนี้ก็ทอมานี่
โอ้ย โอ้ย ไปเบิ่งอยู่ไสมาเด้อนี่ ฮะอาจารย์ไหน
นี่มาจับเอง
อาจารย์ไหน
อันนี้มาจัดไหน
โอ้ยจักแล้วก็มั่วๆไปแล้ว มันติดบ่คั่นน่ะไฟในเตามันติดบ่คั่น
ติดอยู่แต่ว่ามันถ่านมันหมุนแบบนี้เขาว่า
ฮะ โอ้ย บ่บ่ถือสูตรเล่นบ่นี่ เอาละเด้อบาดนี่